โอ้ ยังหลายอยู่เด้เนาะ
ยังหลาย
ยังหลายเด้อ ยังเก็บเฟื่องอยู่
<laughs> ยังหลายอยู่หั้นแหละเนาะ
เพิ่นนั่นสิแห่ลงนี่ประมาณจักโมงก็แม่เฒ่า
มาแต่เว็น
บ่ายบ่ บางคนก็ว่าตอน 12 โมงกลางคืนบ่ ว่าซั่น
บ่าย 1 อ๋อ 3 โมง 3 โมง
ตอนเว็นเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสู่คู่สู่คนในช่วงบรรยากาศตอนเช้าๆ พี่น้องเอ้ย โดยสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเปิดภาพขึ้นมาในเช้ามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทางบ่าวต้าเองก็พาพ่อแม่พี่น้องลงมาใส่บาตรเนาะ อยู่วัดบ้านพีนเหนือ เมืองอุทุมพร แขวงสะหวันนะเขต พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ถือว่าผู้คนก็หลายเนาะ
ไปเรียงคิวอาจารย์
หึ
บาตรแต่ละหน่วย
โอเค โอเค
เต็มแล้วไม่ใช่ถอกบาตร
อ่ะ เนาะ ให้สามีเพิ่น
เป็นกล้อง พุ่นไปเอาบาตรทางหน้าพุ้นก็ได้ ไปเอาบาตรทางหน้าพุ้น บาตรทางหน้าพี้ได้ เพราะว่าบาตรใดก็เต็มเนาะ เพิ่น ทางผู้ใหญ่เพิ่นยังบ่ทันลงมาน่ะ มื้อนี้ก็ลงมาตักบาตรนำแม่พ่อกองเงินเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อวางเพลิงเพิ่น หรือว่าส่งสการบ่ เพิ่นในฌาปนกิจศพยาพ่อเนาะ เก็บออกไวๆ จักหน่อยก็เต็มอีก บาตรเต็มเนาะ ต้องเก็บออก
ได้แต่ผู้เพิ่นน่ะ
โอ้ย สบายดี ป้าคนงามเอิ้นแม่เฒ่าเลยเนาะ <laughs> มื้อนี้ลงมาบุญนำกัน
อาโล ทางนี้มันสตาร์ทเต็มนะเบิ่งนะเด้อ ใส่กระสอบให้เพิ่นนะเด้อ คันมันเหลือบาตรน่ะนะ
มื้อนี้ผู้คนก็ลงมาใส่บาตรหลายอยู่เนาะพี่น้อง ช่วงสายๆ เพิ่นก็สิเริ่มพิธีเนาะ ใส่บาตรแล้วก็จะเริ่มพิธีช่วงบ่าย ประมาณ 3 โมงแลงเพิ่นจึงสิได้วางเพลิงฮ้อนเนาะ ตอนบ่ายนี่สิเป็นพิธีเคลื่อนศพเพิ่นลงมาสู่อัน เอิ้นจั่งใด หอพระเมรุบนจูด สามีก็ว่าบ่เป็นเนาะ ช่วง 2 โมงจึงสิเพิ่นเอิ้นให้วางเพลิงเย็น ช่วง 3 โมงแล้วก็วางเพลิงฮ้อน แล้วก็สิเป็นอันจบพิธีเนาะ แล้วตอนเช้ามื้ออื่นก็ตักบาตรหยาดน้ำให้เพิ่น ทางนี้ก็ยังบ่ทันเนาะพี่น้อง ผู้คนก็ยังหลายอยู่ ยาวเป็นหางว่าวเลย ต่อคิวกันไป
ลุกก็ได้ที่แบบเนาะ
ยังหลาย
หลายเด้อ ยังเก็บเปลือก
ยังหลายอยู่หั้นแหละเนาะ ผู้มีมือโจะกล้องว่าสิเอาโอ้ไว้ก่อนเนาะพี่น้อง ถือไว้บ่ไหวได้เมื่อยแขนเนาะ ป้าหม่อม <laughs> สบายดี บุญนำกันมื้อนี้
ໂອ້ ຍັງຫຼາຍຢູ່ເດ້ເນາະ. ຍັງຫຼາຍຢູ່. ເພິ່ນຊິແຫ່ລົງນີ້ປະມານຈັກໂມງກໍແມ່ເຖົ້າ?
ມາແຕ່ເວັນ.
ບ່າຍບໍ່? ບາງຄົນກໍວ່າຕອນ 12 ໂມງກາງຄືນບໍ່ ວ່າຊັ້ນ.
ບ່າຍ 1.
ອໍ
3 ໂມງ. 3 ໂມງ.
ຕອນເວັນເນາະ. ປັນອັນນ້ອຍ.
ມັນນ້ອຍຍັງບໍ່ພໍ.
ເອີ ລູກເຮັດ
ໂອ້ ມັນຫຼາຍເລີຍນະ ມັນບໍ່ນັບວ່າມັນຫຼາຍ 10 ປາຍບາດນັ້ນລະ 10 ປາຍ ໝູ່ 15 ຈະໃສ່ 20 ໂລດ. ຢູ່ໃນ 15 ກໍຄື
ໄປມື້ໃດ? ໄປຊິ ໄປໄດ້ເດີ ໂດຍ ໃຈ.
ບາງແລ້ວບາດນີ້ ໃກ້ຊິເບິດລະ.
ຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ຄ້າງນຳບາດນຳໄດ້ເນາະ. <laughs> ຍໍບາດຂຶ້ນໄປ ປືດບາດຂຶ້ນມາບໍ່ເຫັນ <laughs> ມີແຕ່ນຳກະສອບ.
ເຂົ້າຕົກພໍດີ.
ຈົກບາດ ອັນນີ້ເອົາໄປເລີຍ ພໍ່ແມ່ ໃຫ້ພໍ່ ພໍ່ແມ່ໃຫ້
ໃຫ້ດີແລ້ວ ອ້າວ ກໍກ່ຽວກັນ.
ເອົາ ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ.
ສຸດທ້າຍແລ້ວ ສຸດທ້າຍແລ້ວບໍ່?
ອ້າໄອ້ບອຍກໍມາ ໄອ້ບອຍ ໄອ້ເອັມເດ້ ໄອ້ເອັມ ໄອ້ບອຍ. ໂອ້ຍ ເອັມຢູ່ເຮືອນ ເອັມລາວພາຍາກ ເອັມເນາະ.
ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຫຼັງຈາກໃສ່ບາດເປັນທີ່ສຳເລັດເສັດສິ້ນແລ້ວກະມາຢາຍນ້ຳຕໍ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ບ່ອນຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຊິມານັ່ງເນາະ ມາຮ່ວມພິທີຮ່ວມງານປົງສົບຍາພໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫຼືວ່າຍາທ່ານເນາະ. ບ່າວຕ້າກະມາຫາຢາຍນ້ຳກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢາຍນ້ຳໃສ່ໂຕະ ໃສ່ໂຕະ ແຕ່ລະໂຕະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບັດຜູ້ຫຼັກຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນມາເນາະ ຊິມີນ້ຳຢູ່ນ້ຳກິນ. ໂອ້ຍ ໜາວ ໜາວພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົມວຸ່ນໆ. ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ຜູ້ໃດຊິມາຮ່ວມງານເນາະ ພິທີປົງສົບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍາພໍ່ຢູ່ວັດບ້ານພີນເໜືອ ເມືອງອຸທຸມພອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຢາກໃຫ້ຈອດລົດໄດ້ເປັນແນວດຽວກັນເນາະ ເພື່ອຈະໄດ້ປະຢັດພື້ນທີ່ໃນການ
ທາງນັ້ນກຳລັງຍໍພາເຂົ້າລົງມາເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຢາກໃຫ້ຈອດ ເປັນປະກາດ ບໍ່ຢາກໃຫ້ຈອດຢ່າງຍາວທົ່ວໄປ. ຂໍຄວາມຮ່ວມມືນຳອ້າຍນ້ອງ ປກສ ປກຊ ເຮົາ ຂໍຄວາມຮ່ວມມືນຳ
ຕາມໂຕະເນາະ ໂຕະລະ
ຄົນຍາດໂຍມ ຜູ້ທີ່ມາຮ່ວມມາທຳ
ໂຕະລະສອງຂວດ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈອດລົດໃຫ້ເປັນລະບຽບ ຈອດລົດໃຫ້ຈົບງາມວ່າຊັ້ນຊະເນາະ. ສັດທານາວະຂອງເພິ່ນຍາດໂຍມເຮົາ ອ້າຍນ້ອງ ປກສ ປກຊ ເຮົາໄປຈັດສະຖານທີ່ຈອດລົດໃຫ້ສັດທານາວະເຮົາໄດ້ເດີ ເດີ. ເອົາໄປຮຽບຮ້ອຍ ອັນນີ້ໄວ້.
โอ้เนาะ ทางนี้สันข้าวหรือว่ากินข้าว
สถานที่เฮาว่าซั่นซะ
กำลังกะเกียมเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นแหละ ช่วงบ่ายโมงพี่น้องเนาะ บ่ายโมงเพิ่นก็เริ่มเคลื่อนศพลงมา แล้วก็ประมาณ 2 โมง 3 โมงแลงพี่น้องเนาะ เพิ่นก็วางเพลิงพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ มาร่วมนำกันเนาะ
เนาะครับเนาะ
ทางนี้
เป็นเสื้อขาวนักเรียนเฮาก็ได้
ทางโฮงทาน
ขาวธรรมดาเฮาก็ได้ เป็นผ้าขาวเฮาธรรมดาเนาะครับเนาะ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสิได้ขอโตจบคลิปแล้วพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบมุกขอบใจ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนที่เข้ามาเบิ่งมาชม แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็มาเด้อพี่น้องเด้อ มาร่วมงานนำกันพี่น้องเอ้ย ปลงศพยาท่านเนาะ จั่งใดก็ขอบมุกขอบใจหลายๆ พี่น้อง ท้ายคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง